โอเคครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม Peach Eternal กันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยกันพลาที่ผมจะนำมารีวิวก็คือ High Grade Gundam Perfect Strike Freedom Rouge นั่นเองนะครับ ก็หายหน้าหายตาไปสักพักเลยนะครับ ตั้งแต่ผมรีวิวเจ้าตัว Gundam Maxter ไปนะเออเพราะว่าเดี๋ยวไอ้พวกตัวออกใหม่เนี่ย มันจะมากระจุกกันอยู่ในช่วงกลางๆถึงปลายเดือนนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาลุยโปรเจกต์ Metaverse กันอีกครั้งนะครับ พูดตรงๆเลยนะ ไอ้เจ้า Perfect Strike Freedom ตัวนี้เนี่ย ผมลืมมันไปแบบลืมสนิทเลยนะว่ามันจะออกในเดือนมกรานะครับ คือลืมแบบชนิดที่ว่าไม่ได้จองเลยด้วยซ้ำนะเออยังดีที่เอ่อพวกร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขามีของหน้าร้านกันเยอะนะครับ ผมก็ไปซื้อมาสดๆเลยนั่นเอง โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้า Perfect Strike Freedom Rouge ตัวนี้เนี่ย มันจะเจ๋งขนาดไหน ไปชมกันเลยนะครับ โอเค ผมก็ได้ประกอบเจ้า Strike Freedom Rouge เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยว่าสีสันของมันเนี่ย ดูสวยงามโดดเด่นมากๆเลยนะ เออ เป็นสีชมพูทั้งตัวนะครับ เออ แล้วก็ปีกของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ยาวมากเลยนะครับ เห็นไหม ขนาดนี้เลย คือแบบเวลาเอาเข้าตู้เนี่ย มันกินพื้นที่มากเลยนะครับ ผมต้องดันให้ปีกของมันเนี่ย สูงขึ้นมาข้างบนหน่อยนะ มันจะได้ไม่ไปโดนกันพลาตัวอื่นนั่นเอง ส่วนในเรื่องการประกอบนะครับ ก็ทำได้ง่ายเหมือนกับพวกตัวก่อนหน้าในซีรีส์ Metaverse เลยนะครับ และที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ก็คือเอ่อเจ้าตัว Strike Freedom ตัวนี้เนี่ยมันมีการแปะสติกเกอร์ที่น้อยมากเลยนะครับอ่ะ นี่สติกเกอร์ทั้งหมดก็จะมีแค่นี้เองนะครับ แปะที่ลูกตาที่เลนส์คาเมล่าแล้วก็ scope ปืนเท่านั้นเองคือแบบดีมากเลย เพราะว่า ผมเป็นคนไม่ชอบแปะสติกเกอร์เอาซะเลยนะครับ ส่วนพวกเอ่อรอยเกตก็เบิ่มเบิ่ม big big อีกเช่นเคยนะครับ ผมก็ไม่บ่นมากละกัน เอาเป็นว่าเตรียมตัวขัดเก็บแผลกันไว้เลยนะครับ สำหรับข้อมูลคร่าวๆนะครับ เจ้า Perfect Strike Freedom Rouge ตัวนี้เนี่ยเป็นกันพลาจากภาค Build Metaverse นั่นเองนะครับ โดยมี Builder ก็คือ Mask Lady หรือว่า เจ Seria สุดสวยของเรานั่นเองนะครับ โดย Seria เป็นถึงอดีตตัวเต็งในการชิงแชมป์โลกกันพลา Battle นะครับ แต่เนื่องจากมีเรื่องผิดใจกับน้องสาวตัวเองทำให้เธอเลือกที่จะเดินออกมาและเลิกเล่นกันพลา Battle อย่างจริงจังไปซะอย่างนั้น หลังจากนั้น Seria ก็ทำงานอยู่ที่ร้านกันพลาใกล้ๆบ้านของริโอและมักจะคอยสอนเทคนิคหรือให้คำแนะนำต่างๆ เกี่ยวกับการ custom กันพลาแก่ริโออยู่เสมอ อีกทั้งเมื่อเข้าสู่โลก Metaverse Seria ก็มีร่างอวตารที่ชื่อว่า Mask Lady มาคอยช่วยสอนเทคนิคในการต่อสู้กันพลา Battle ให้กับลิโออีกเช่นเคย จนลิโอเรียกเธอว่าอาจารย์นั่นเองนะครับ แม่อิจฉาเจ้าลิโอเหลือเกินนะ มีพี่สาวสุดสวยมาช่วยคอย support คอยดูแลตลอดเวลา อยากมีบ้างจัง โอเค เรามาดู detail ใกล้ๆกันนะครับสำหรับเจ้า Perfect Strike Freedom Rouge ตัวนี้นะ เออ ชื่อโคตรยาวเลย อ่านยากนะครับ ต่อไปผมจะเรียกว่า Strike Freedom Rouge อย่างเดียวนะ เออ ง่ายดี นี่น่าจะเป็นกันพลาไม่กี่ตัวของผมเลยนะครับ ที่มีสีสันเป็นสีชมพูทั้งตัวแบบนี้เนี่ย เออ ปกติกันพลาส่วนมากที่ผมเก็บเนี่ย มันจะเป็นสีแบบสีโทนพระเอกไม่ก็เป็นสีแบบเข้มๆแนวทหารไปเลยนะครับ เออ ก็ทำให้มันดูค่อนข้างสวยงามโดดเด่นดีเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านะครับ ว่าปีกของเจ้า Freedom Rouge ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ยาวมากเลยนะครับทำให้เอ่อแพ็คหลังโดยรวมของมันเนี่ยมันมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าเอ่อไอ้ดรากูลช่วงล่างของมันเนี่ยอย่างน้อยมันก็สามารถพับลงมาข้างล่างแล้วก็ใช้ยันกับพื้นเอาไว้ได้แบบนี้นะครับ เออก็เออเป็นการแก้ปัญหาหุ่นหนักหลังหรือว่าล้มหงายหลังไปได้แบบหมดจดเลยนั่นเองนะเออส่วนเรื่องดีไซน์ของเจ้า Perfect Strike Freedom Rouge ตัวนี้เนี่ยพูดตรงๆเลยนะครับ มันเป็นการย้อมสีมาจากตัว Perfect Strike Freedom ตัวเก่านะ เออ มันเคยออกเป็น High Grade มาแล้วก่อนรอบนึง แล้วก็ซีรีส์ Metaverse เนี่ยเขาก็หยิบมันมาใช้อีกครั้งนะครับ โดยการจับมาย้อมสีเป็นสีชมพูนั่นเอง แล้วก็แปะคำว่า Rouge เข้าไปนะครับ เออ เล่นง่ายนะ Bandai แต่ว่าเออผมเนี่ยยังไม่เคยมีเจ้า Perfect Strike Freedom ตัวเก่านั่นเองนะ ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่มีปัญหาหรือว่าติดขัดอะไรมากมายนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมจะขอถอดไอ้แพ็คหลังมันออกไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันใหญ่ยาวเกะกะมากๆเลยนะ <laughs> โอเค ซึ่งเจ้า Strike Freedom Rouge ตัวนี้ก็ยังเป็นการใช้พลาสติก พี ซี ในการยึดตามข้อต่อส่วนใหญ่นะครับ อ่า ฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังมากนะว่ามันจะแข็งแรงสักแค่ไหนนะครับ โอเค ส่วนหัว เงยขึ้น อ่า แบบนี้ก้มลง โอเค หมุนปึ๊บ อ่า หมุนได้โดยรอบอยู่นะครับ แต่ว่าต้องระวังในส่วนของไอ้ตรงข้างหลังหัวมันเนี่ย มันจะไปโดนกับเอ่อคอปกเสื้อนะ เนี่ย แข็งๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหักเอาระวังด้วยนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนเขาของเจ้า Strike Freedom ตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าพลาสติกมันค่อนข้างที่จะอ่อนๆนะ เออ เนี่ย จับนิดจับหน่อยมันก็งอๆแล้วนะครับ คือแบบก็มาเตือนไว้ก่อนนะครับ เวลาตัดออกจากแผงเวลาประกอบเนี่ยอย่าออกแรงมากนะ ค่อยๆเบาเบาๆมือนะ เออ เดี๋ยวมันจะหักเอา โอเค ทีนี้ดูตรงส่วนไหล่นะครับ เกราะไหล่ก็สามารถยกขึ้นได้แค่นิดเดียวนะครับ อ่า อย่าอย่ายกเยอะนะ เดี๋ยวมันจะหลุดเพราะว่ามันเป็น พี ซี กับ Ball Joint อยู่นะครับ โอเค หมุน ปึ๊บ อ่า ก็หมุนได้โดยรอบค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรเลย แล้วก็สามารถเอียงออกข้างได้ อ่า แบบนี้ ลื่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงส่วนแขนสามารถที่จะหมุนโดยรอบได้ ก็แน่นอยู่ ลองพับแขนปึ๊บ อ่า พับได้ค่อนข้างชิดเลยนะครับ เจ๋งเลย แล้วก็ตรงข้อมือหมุนปึ๊บ อ่า ขยับเอียงได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็แน่นใช้ได้อยู่ กางแขนขึ้นปึ๊บ อ่า ได้ประมาณนี้นะครับ ติดอาวุธนะ ทั้งสองข้างเลย ก็ถือว่าค่อนข้างฝืด โอเค ทีนี้ตรงส่วนลำตัวนะครับ ลำตัวก็สามารถที่จะเงยขึ้นได้นิดหน่อยนะ อ่า พับลง ประมาณนี้นะครับ เอียงได้นิดนึง <laughs> หมุน อ่ะ ก็พอจะหมุนโดยรอบได้อยู่นะครับ ไม่ติดขัด ตรงส่วนกระโปรงหน้ากับกระโปรงข้างนะครับ ก็สามารถที่จะพับขึ้นได้ อ่า สองข้าง แต่ว่าต้องตัดแยกชิ้นก่อนนะครับ ตรงกลางนะ แล้วก็กระโปรงข้างเนี่ย สามารถพับขึ้นได้ แต่ว่าไม่สามารถ เอ่อ หมุนไปซ้ายขวาได้นะครับ ได้แค่พับขึ้นพับลงอย่างนี้นะ โอเค แล้วก็กระโปรงหลังนะครับ ก็สามารถพับขึ้นได้เช่นกัน แบบนี้ โอเค ทีนี้ก็ลองขยับในส่วนขากันดูนะครับ ส่วนขากลางปึ๊บ อ่า จริงๆกลางได้เยอะกว่านี้นะ แต่ว่ามันติดกระโปรงข้างนะครับ กระโปรงข้างมันก็งัดได้แค่นี้แหละ เตะไปข้างหน้าปึ๊บ อ่า มาตรฐานปึ๊บ ข้างหลัง ประมาณนี้ โอเค ลองงอเข่านะครับปึ๊บ นี่ อู้ พับได้เยอะว่ะ ชิดเลยนะ น่องมาชิดกับต้นขาเลยนะครับ เจ๋งมาก จัดท่าสนุกแน่นอน <laughs> ทีนี้ลองหมุนข้างสิ โอเค หมุนได้ประมาณนี้นะครับ ติดแล้ว โอเค จุดขยับตรงส่วนเท้านะครับ ตรงเกราะที่ข้อเท้าเนี่ยก็สามารถที่จะงัดขึ้นงัดลงได้ อ่า ประมาณนี้ ตรงเท้านะครับ ก็ อ่า หมุนไปหมุนมาได้ ซ้ายขวา เอียงได้ไหมอ่า เอียงได้อยู่ โอเค ลองพับ ปึ๊บ อ่า พับหน้าเท้าได้แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ แต่ว่าไม่สามารถที่จะพับให้มันเฉียงขึ้นข้างบนได้นะ เออ น่าเสียดาย แบบเวลาจะทำท่าแบบยันพื้นอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้นะครับ ตรงส้นเท้าก็ขยับอะไรไม่ได้แล้วนะ โอเค ทีนี้มาดูจุดขยับที่แพ็คหลังกันบ้างนะครับ อ่า ปีกเต็มเลยนะ ใหญ่ยาว แล้วก็เป็นสีดำตัดกับสีชมพูเนี่ย โอ้โห นึกถึงวงแบ็คพิงค์เลยว่ะ เนอะ สวยอ่ะ ผมชอบนะ โอเค จุดขยับแรกนะครับ ก็คือ อ่า เอาปีกหลักก่อนเลย ปีกอันใหญ่เนี่ย ก็สามารถที่จะหมุน อ่า ขึ้นลงได้แบบนี้เลยนะครับ สามารถเอียงขึ้นอ่าเอียงลง นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ข้างบนสองอันนี้เนี่ยมันคือปืน rail cannon นั่นเองนะครับอ่ะเวลาจะใช้งานเนี่ยก็สามารถที่จะหมุนมันมาข้างหน้าแบบนี้แล้วเราก็พับพันท้ายมันลงไป ปึ๊บอ่า ก็จะเป็นปืน rail cannon แล้วนะครับสามารถปรับทิศทางได้ค่อนข้างที่จะ อิสระพอสมควรเลยนะครับอ่าขึ้นลงก็ได้ หรือว่าซ้ายขวาก็ได้เหมือนกัน ทำได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ และจุดขยับตรงสุดท้ายนะครับก็คือมันจะเป็นไอ้ thruster สองข้างนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับไอ้ L Strike Gundam นะครับเพียงแต่ว่าดัดแปลงให้ ตรงนี้เนี่ยมันเก็บดรากูนได้นั่นเองนะเออ ก็สามารถที่จะ ดันขึ้นดันลงได้อ่าแบบนี้แล้วก็เอียงไปเอียงมาได้นิดหน่อยนะครับ สำหรับข้อต่อโดยรวมของเจ้า Perfect Freedom ตัวนี้นะครับถึงมันจะใช้เป็นพลาสติก พี ซี เนี่ยแต่ว่าผมก็รู้สึกมันค่อนข้างจะแข็งแรงใช้ได้อยู่นะครับพวกข้อต่อต่างๆเนี่ยมันมีความฝืดใช้ได้เลยแต่ว่าจุดที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะลื่นๆหน่อยเนี่ยก็คือตรงส่วนของ ball joint ที่ตรงไหล่นั่นเองนะครับผมเกรงว่าถ้าจับขยับมากๆเนี่ยไอ้ตรงไหล่นี่แหละมันจะ ไปก่อนเพื่อนเลยมันจะหลวมก่อนเพื่อนเลยนะครับ เอ่อเพราะงั้นเนี่ยข้อต่อโดยรวมผมก็ให้ประมาณ กลางๆแล้วกันนะสำหรับเจ้า Perfect Strike Freedom ตัวนี้นะครับ โอเคทีนี้มาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับซึ่งอาวุธสองอย่างแรกนะครับจะถูกติดตั้งอยู่บนตัวของเจ้ากันดั้มเรียบร้อยแล้วนะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ อ่าที่ไหล่ขวานะครับมันจะเป็นปืน Machine Gun นะครับเห็นไหมนี่อ่า ก็เอาไปใช้ยิงจู่โจมในระยะไกลได้นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพก็น่าจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะครับแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือ Xyfius ทรี Rail Cannon นั่นเองนะครับอ่าก็เป็นปืน Rail Gun นะใช้ในการยิงโจมตีจากระยะไกลได้เช่นกันนะครับประสิทธิภาพเนี่ยก็ถือว่า เอ่อรุนแรงใช้ได้เลย อาวุธอย่างต่อไปนะครับจะอยู่ที่ตรงเอ่อเป็นเกราะของมือข้างขวานะครับอ่าตรงนี้มันก็คือ Stun Unit Indra นั่นเองนะครับนี่นี่นี่มันจะเป็นไอ้ part สีดำๆตรงนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนกับเอ่อเครื่องช็อตไฟฟ้านะเออ ก็น่าจะใช้ในการจู่โจมระยะประชิดนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ ไอ้ตรงสีชมพู part นี้เนี่ยเราสามารถที่จะแกะออกมาได้อ่ามันก็คือ ไอ้ beam shield ของตัว Strike Freedom นั่นเองนะครับอ่านี่มันก็จะมีเป็น part effect beam มาให้นะครับ ก็ให้เราทำการติดตั้งเข้าไปแบบนี้แล้วก็ เอา part สีชมพูแปะ ปึ๊บ อ่าเป็นการใช้งาน beam shield นะครับใช้ในการป้องกันการโจมตีได้ อาวุธอย่างต่อไปนะครับก็คือ Rocket Anchor Panzer Eisen นั่นเองนะครับโอ้โหชื่ออาวุธแต่ละอย่างของมึงเนี่ยเรียกยากมากเลยนะ <laughs> ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นปืนตะขอนะครับอ่าสามารถกางปากตะขอได้แบบนี้ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะถูกติดตั้งอยู่บนเกราะทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ที่ก้นของมันเนี่ย มันก็จะมีรูสำหรับติดตั้งเป็นเส้นลวดนะครับเขาแถมมาให้ภายในกล่องนะอ่าแล้วก็ติดเข้าไปเลย ปึ๊บ อ่าแบบนี้ แล้วก็ ปลายอีกด้านเนี่ยเราเอาไปติดไว้ที่ตรงเกราะไหล่ซ้ายได้เลยนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ ยิงปืนตะขอไปโจมตีศัตรูนั่นเอง อาวุธอย่างต่อไปนะครับก็คือ Beam Blade Lich Fang นั่นเองนะครับอ่ามันก็จะเป็นคล้ายๆกับโล่นะที่ถูกติดตั้งอยู่บนแขนทางด้านซ้ายนะครับของตัวกันดั้มนะครับ ก็มันจะมีรูตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาเป็นเอฟเฟกต์ อ่าใบมีดสีเขียวเนี่ยมาติดเข้าไปได้นะครับ ติด ปึ๊บ โอ้แน่นเว้ย อ่านี่ได้แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าก็ใช้ในการ บินเข้าไปเฉือนศัตรูให้ขาดเป็นสองท่อนได้นั่นเองนะครับเก๋ๆนะแล้วก็ไอ้ part สีชมพูตรงนี้เนี่ยก็สามารถงัดออกมาแล้วก็ติดไอ เอฟเฟกต์ beam shield ได้เช่นกันเลยนะครับเหมือนกับของแขนทางด้านขวานะ อาวุธต่อไปนะครับก็ถือเป็นอาวุธหลักเลยนะของเจ้า Perfect Strike Freedom Rouge ตัวนี้นะครับมันก็คือดาบ Anti Ship Blade Sword Gaver นะครับโอ้โห ชื่อมันเรียกยากว่ะอ่านผิดขออภัยนะครับ ก็จะเป็นดาบขนาดยาวนะครับซึ่งเอาไว้ใช้ในการโจมตีระยะประชิดหรือว่าใช้เอ่อ ผ่ายานรบนะครับให้ขาดเป็นสองท่อนแบบง่ายๆเลยนะเออมันออกแบบมาเพื่อใช้สู้กับยานรบโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่ง detail ตามชิ้นส่วนเนี่ยก็ถือว่า ก็พอจะ ดูสวยงามนะ พอใช้ได้อ่า แล้วก็เอ่อไอตรงรูตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะติดตั้งเป็น อ่าเอฟเฟกต์ beam blade สีเขียวนะครับเข้าไปนะอ่าติดเข้าไปเลย ปึ๊บ โอ้แน่นอ่าได้แล้วโอเคมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันก็จะไปคล้ายกับของตัว Source Strike นะครับหรือว่าตัว Destiny Gundam นั่นเองนะ อาวุธอย่างต่อไปนะครับก็คือ Hyper Impulse Gun Agni นั่นเองนะครับก็จะเป็นเหมือนกับปืน Beam Rifle ของเจ้าตัว Perfect Strike ตัวนี้นะเออ ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพในการทำลายที่รุนแรงใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าปืนอันนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเอามาประกอบรวมร่างกับดาบใหญ่ได้นะครับซึ่งก็จะเป็นโหมดใหม่อีกสองโหมดเลยนะเออเดี๋ยวผมจะไปโชว์ในช่วงกิมมิคนั่นเองนะครับ และอาวุธอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ Beam Saber นั่นเองนะครับอ่ามันมาจากแผงของตัว Strike Freedom เลยนะครับอ่าเหมือนกัน ก็สามารถที่จะเอามา ประกบติดกันอ่ากลายเป็น Beam Saber สองด้านได้นั่นเองนะครับแกะ แล้วเขาก็จะให้ เอฟเฟกต์ beam เป็นสีเขียวแบบนี้มานะครับซึ่งปัญหาเนี่ยมันก็อยู่ที่ไอ้ตรงเอฟเฟกต์ beam อันนี้เนี่ยแหละ คือเอ่อดาบมันเป็นของ Strike Freedom ใช่ไหมแต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันมาจากตัว Infinite Justice นะครับทำให้ มันไม่สามารถที่จะยัด ก้านของเอฟเฟกต์เนี่ยเข้าไปในตัว beam saber ได้นะครับเออน่าเสียดายนะ ก็จำเป็นต้องเฉือนเฉือนออกหน่อยนะครับ จะได้ยัดเข้าไปได้นะ โอ้ผมเกือบลืมไปอาวุธอย่างสุดท้ายของมันเลยนะครับ ก็คือ เจ้าดรากูนั่นเองนะครับอ่านี่นี่นี่ไอ้ part สีชมพูเนี่ยที่ติดตั้งอยู่บนแพ็คหลังของมันเต็มไปหมดเลยนะ มันมีทั้งหมด แปด ชิ้นนะครับผมอ่า เป็นสีชมพูนะครับ สวยงามมาก ซึ่งความสามารถของดรากูเนี่ยก็คือมันจะแบบ มันก็คือ funnel เลยอ่ะเออของจักรวาลกันดั้มซีดนะครับ สามารถที่จะถอดแล้วก็ ใช้ส่งมันบินไปโจมตีศัตรูจากระยะไกลได้นั่นเองนะครับอ่าหรือว่าจะใช้ในการช่วยยิงสนับสนุนก็ได้เหมือนกันอืม จัดว่าเป็นของโกงเลยนะครับ ของจักรวาลกันดั้มในทุกจักรวาลนะ ส่วนของแถมเหลือๆนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ effect beam ของตัว Infinite Justice นะครับ รู้สึกจะเป็นส่วนของใบมีดขานะเออก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือเป็นมืออะไหล่อีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นแบบแบมือนะอ่ะเอาไปใช้เปลี่ยนได้ ส่วนอย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น ตัวยึดกันพลาเข้ากับ Action Base นั่นเองนะครับอ่าเวลาจะใช้เนี่ยก็เอามันไปเสียบเข้าไปที่ข้างใต้ backpack ของมันนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของกิมมิคกันบ้างนะครับ ซึ่งเจ้า Perfect Strike ตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีกิมมิคอะไรมากมายนะครับ นอกจากการที่อาวุธสองอย่างของมันเนี่ยสามารถที่จะเอามาประกอบรวมกันได้ อ่ะโหมดแรกเลยเนี่ย ให้เราติดตั้งมันเข้าไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับ เป็นปืน beam rifle ขนาดใหญ่นะครับ ชื่อว่า Super Agni นั่นเองนะครับ อ่า ก็ พอประกอบแบบนี้เนี่ย มันก็จะแบบเพิ่มพลังทำลายล้างให้สูงมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็โหมดที่สองเนี่ยก็คือ ไอ้ตรงรู ตรงนี้เนี่ยทั้งสองด้านเลยนะ มันสามารถที่จะติดตั้ง เอฟเฟกต์ใบมีดเข้าไปได้นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราติดตั้งเข้าไปก่อน อ่ะนี่ก็คือโหมดที่สองนะครับ ก็คือ Super Sword Gaver นั่นเองนะครับ หรือก็คือเป็นดาบใหญ่ที่ มีสองใบมีด beam นั่นเองนะครับ อ่ายาวมากขึ้น ทรงพลังมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็น้ำหนักของมันเนี่ยก็หนักมากขึ้นตามตามไปด้วยเช่นกันเลยนะเออ ก็แนะนำนะครับ ให้ติดตั้งบนมือกันพลาเนี่ยให้ใช้สอง สองแขนนะครับ ช่วยกันพยุงนะเออ ก็จะรับน้ำหนักได้ดีมากขึ้นนะครับ โอเค คราวนี้เราจะลองวัดความสูงกันดูนะครับ ว่าเจ้า Perfect Strike ตัวนี้เนี่ย มันสูงขนาดไหนนะอ่ะ อืม ตัวนี้ความสูงถ้าถึงเขาก็จะประมาณ สิบสี่ เซนนะครับ แต่ว่าถ้าเอาถึงพันท้ายเรลกันข้างบนเนี่ย ก็จะ ประมาณเกือบเกือบสิบหก เซน แล้วก็ ผมลอง วัดปีกของมันแนวแนวระนาบแล้วนะครับ ถ้าเกิดจัดให้มันแนวนอนแบบนี้เนี่ย มันจะยาวประมาณ ยี่สิบเก้า เซนเลยนะครับ คือแบบ ยาวมากนะเออฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้พับปีกมันเอียงขึ้นข้างบนดีกว่านะครับ จะได้ไม่กินที่มาก Entry Gate ลากันดั้ม Entry Grade Build Strike Exceed Galaxy High Grade Gundam Double O Diver Arc High Grade Build Burning Gundam High Grade Shin Burning Gundam โอเค ทีนี้มาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ ความเท่และความสวยงามอลังการของมันนั่นเองนะครับอ่านี่คือกันพลาที่อิงดีไซน์มาจากตัว Strike Freedom นะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็นกันดั้มตัวโปรดของใครหลายๆคนเลยนะครับนี่คือกันดั้มที่แบบได้รับความนิยมสูงมากๆในหมู่ของแฟนๆนั่นเองนะเออ ฉะนั้นเรื่องความเท่เนี่ยหายห่วง อีกทั้งเออมันมาในโทนสีแบบเป็นสีชมพูแบบนี้เนี่ยตามเจ้าตัว Strike Rouge เนี่ยก็ดูสวยแปลกตาดีเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องการประกอบนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ประกอบได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่มีจุดไหนที่ผมรู้สึกว่ามันยากหรือว่าซับซ้อนจนเกินไปเลยนะอ่าอีกทั้งการแปะสติกเกอร์เนี่ย แปะน้อยมากๆเลย มีแค่ตรงส่วนหัวแล้วก็ scope ปืนเท่านั้นเองนะครับ แยกสีมาดีมากเลย และในเรื่องข้อต่อนะครับ ถึงแม้มันจะใช้เป็นพลาสติก พี ซี เนี่ย แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าทำได้ค่อนข้างที่จะแน่นแข็งแรงดีใช้ได้เลยนะครับ และข้อดีอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเจ้า Perfect Strike ตัวนี้เนี่ยมันมีอาวุธให้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ คือแบบมันมีเล็กๆ น้อยๆ จุกจิกเต็มไปหมดเลยนะเออแล้วก็สามารถเอาอาวุธมาประกอบรวมกันกลายเป็นโหมดใหม่ได้อีกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันถือเป็นกันพลาที่สามารถหยิบมาจัด pose จับมาเล่นอาวุธได้ค่อนข้างสนุกมากเลยนะครับ ทีนี้พูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อเสียของเจ้า Perfect Strike ตัวนี้เนี่ยทีแรกนะครับผมจะให้ในเรื่องของ แพ็คหลังของมันที่หนักเกินไปนะครับทำให้มันรับน้ำหนักไม่อยู่นะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะเอาดรากูนเนี่ยมาค้ำไว้กับพื้นได้นั่นเองนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดปัญหาเรื่องนี้ไปไม่นับเป็นข้อเสียนะ ซึ่งข้อเสียที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ รอยเกจนั่นเองนะครับตามชิ้นส่วนเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับโดยเฉพาะไอ้ตรงช่วงดาบกับแพ็คหลังเนี่ยโอ้โหรอยเกจใหญ่มากเลยนะครับ และข้อเสียอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ detail ตามชิ้นส่วนของมันเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ดูโล้นๆดูโล่งๆนะครับเออทำให้แบบมันเวลามันไปเทียบกับพวกกันพลายุคใหม่ที่มันมี detail ตามชิ้นส่วนเยอะๆเนี่ย มันเทียบไม่ได้นะครับเออฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าหาพวกเอ่อ decal เนี่ยมาแปะเพื่อเพิ่มลวดลายเพิ่ม detail ให้มันสักหน่อยนะครับมันจะดูสวยมากขึ้นนะ สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ High Grade Perfect Strike Freedom Rouge ตัวนี้นะครับก็คือ เก้า คะแนนนะครับผม สรุปนะครับสำหรับ Perfect Strike Freedom Rouge ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่นับว่ามันเป็นกันพลาที่ย้อมสีมาจากตัว High Grade เวอร์ชันเก่าอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นกันพลาที่แบบ เออก็ดีคุ้มค่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเออมันให้อาวุธมาเยอะแล้วก็ปีกของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยงามอลังการดีนะครับแล้วก็ สีสันเป็นสีชมพูแบบนี้เนี่ยผมว่าเอ่อผู้เล่นที่เป็นสาวๆเนี่ยน่าจะชื่นชอบนะครับผม ก็เอาเป็นว่าถ้าใคร เบื่อ Perfect Strike Freedom ตัวเก่าเนี่ยอยากได้ตัวสีอื่นๆนะครับก็จัดเจ้าตัว Rouge ตัวนี้ไปเล่นด้วยก็น่าจะดีเลยนะครับ ส่วนในเรื่องราคานะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาที่เจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะครับผมอ่ะอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้จองเพราะว่าลืมไปเลยนั่นเองนะก็เลยไปซื้อเป็นราคาหน้าร้านทั่วไปนะครับก็น่าจะเรทประมาณนี้เหมือนกันหมดนั่นแหละนะอืม อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Perfect Strike Freedom Rouge ตัวนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าอนิเมะภาค Metaverse เนี่ยมันจบลงไปก็เออหลายเดือนแล้วนะทำให้กระแสความนิยมเนี่ยมันก็ ซาซาลงมาบ้างนะครับผมเห็นของก็ไม่ขาดตลาดนะครับยังมีขายกันทั่วไปเลย หรือว่าเออคุณผู้ชายท่านไหนเนี่ยอยากจะลองให้แฟนหรือว่าภรรยาเนี่ยลองหัดเล่นหรือว่าประกอบกันพลาดูนะครับซื้อเจ้า Strike Freedom Rouge ตัวนี้ไปเนี่ยผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าสีสันของมันเนี่ยมันเป็นสีชมพูหวานแหววนั่นเองสาวๆเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ